اللهم صل على محمد.
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ ผมมูอัสอาดัม
อัสสลามุอะลัยกุม ผมออนเซนอาดัม
โรงเรียนฮาฟิสกุรอานแห่งแรกในประเทศ ญี่ปุ่น โรงเรียนทาลิมุน อันกุรอาน โตเกียว ตามการรายงานของศูนย์ดะวะห์เผยแพร่อิสลามญี่ปุ่น ระบุว่าคือโรงเรียนประเภทฮาฟิสแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่น โรงเรียนฮาฟิซก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเมาลานามุสลิมอินเดียที่แต่งงานกับพลเมืองชาวญี่ปุ่น อาคารของโรงเรียนได้รับการบริจาควากัฟ โดยภรรยาที่เป็นชาวญี่ปุ่น มีชื่อเต็มว่ายาซิน เคียวไก่ มาราซา ทาลิมุนอันกุรอาน โตเกียว ชื่อยาวน่าดูเลยนะครับ โรงเรียนมีเป้าหมายผลิตฮาฟิส หรือแปลเป็นไทยคือผู้ที่ท่องจำอัลกุรอาน Made in Japan และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่เด็กๆเหล่านี้จะไปเป็นอิหม่ามตามมัสยิดต่างๆทั่วญี่ปุ่น มาชาอัลลอฮ์ ตอนนี้โรงเรียนฮาฟิสกุในหมู่บ้านของพวกเราก็มีหลายที่เหมือนกันนะครับ ทั้งของชาวต่างชาติ และคนพื้นนอที่ก็ดีเหมือนกันครับ มีโรงเรียนเยอะๆ มันก็ดูมีชีวิตชีวาดี
อิสลามไม่ได้มาทำลายวัฒนธรรมญี่ปุ่น เป็นมุสลิมไม่จำเป็นต้องเป็นฝึกวัฒนธรรมอาหรับ หรือเปลี่ยนอัตลักษณ์ ศูนย์ดะวะห์อิสลามญี่ปุ่น Japan Dawah จัดกิจกรรมแนะนำวัฒนธรรม ศิลปะผ้าบาติกของมาเลเซียให้ชาวญี่ปุ่นรู้จัก เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ข้อความของเราคือการปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอิสลาม ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนวัฒนธรรมญี่ปุ่น เป็นวัฒนธรรมอาหรับ ชาวมุสลิมในอินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไนรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของมอพวกเขา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมมาเล อิสลามไม่ได้มาเพื่อทำลายวัฒนธรรมมาเล นั่นอาจเป็นสิ่งเดียวกันสำหรับญี่ปุ่น คำสอนศาสนาอิสลามมาเพื่อให้ผู้คนมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการรู้จักพระเจ้า แน่นอนว่าอิสลามได้รับการเผยแพร่ในดินแดนอาหรับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องฝึกฝนวัฒนธรรมอาหรับเพื่อเป็นมุสลิม ถ้าเรานึกภาพไม่ออกให้เราลองมองการแต่งกายของมุสลิมบ้านเรา จะมีการใส่ผ้าโสร่งมีการใส่เสื้อกุรงอะไรประมาณนี้ หรือมุสลิมในอินเดียและปากีสถาน พวกเขาจะใส่เสื้อโต๊บสามส่วน และใส่กางเกงขายาว ซึ่งแตกต่างกับชาวอาหรับที่ใส่เสื้อโต๊บถึงตาตุ่ม มาชมข่าวต่อไปกันเลยครับ จากประเทศญี่ปุ่น เราจะข้ามฟากไปทวีปแอฟริกากันเลยนะครับ อดีตบาหลวง รับอิสลาม และเป็นผู้แปลอัลกุรอานเป็นภาษาอิโบ ไนจีเรีย มุฮัมมัด มูทาลา ชูโกมิกา เมืองอาบูจา ประเทศไนจีเรีย อดีตบาหลวง เข้ารับอิสลามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขามุ่งมั่นมานะร่ำเรียนศาสนา นิติศาสตร์อิสลาม พอเรียนจบศาสนา เขาต้องการเผยแพร่อิสลาม ให้คนในเผ่าของเขา เผ่าอิกโบ ได้รู้จักสารข้อความอิสลามจากอัลลอฮ์ เขาใช้เวลา ห้า ปี เพื่อแปลอัลกุรอาน เป็นภาษาอิกโบ สุเราะบะก็รอใช้เวลานานสุดถึง สอง ปี ภาษาอิกโบ ใช้ในรัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของไนจีเรีย มีผู้คนได้ประโยชน์จากการแปลของมอถึง ยี่สิบ ล้านคน มาชาอัลเลาะห์และอัลกุรอานยังได้รับการแปลเป็นภาษาเฮาซา และโยรูบา ซึ่งเป็นสองภาษาที่พูดกันมากสุดในไนจีเรียอีกด้วย แม่ แถวบ้านผมเรียกว่า สุดจริง อย่าให้บอก โอเคครับ ติดตามข่าวสารจากเราได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุม ผม